สวัสดีจ้านี่ช่องพังโมมี่จ้านี่ แม่โมมี่มาแสดงความยินดีกับหลานๆจ้า เพิ่นมารับปริญญาตรีจ้า กับเพื่อนๆอีกหลายคนจ้านี่ แม่โมมี่มารับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทของหลานอีกคนนึงจ้า เพื่อนๆเขาก็รวมกันถ่ายรูปจ้านี่ มารับอยู่มอสารคามจ้า รับกับ ภาษาอีสานก็เอิ้นว่าสมเด็จพระเทพเลยจ้า ของ โปรด กรุณาธิคุณรับปริญญาให้พวกน้องๆบัณฑิตจบใหม่ป.โทแล้วก็ป.เอกจ้าแล้วก็ป.ตรี แสดงความยินดีกับ หลานๆแล้วก็ พี่ๆน้องๆทุกคนจ้านี่ เอ้ยสมัย
พี่บอลปีหน้านี่ล่ะ
ตีเอ้ยของพี่บีเด
ผู้ใดละเขียว
ยินดีกับปอโทจ้า
เขียวจักไล่สดเด้อ
แต่ก็มีกับลุงจ้ารับปริญญาโทของหลานหลานจ้า ปอตีกับมีปอโทกับมีจ้าอยู่มอสารคาม
อันนี้ ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
เอากระเป๋า
คนหลายหลายจ้า
เอางัดเอา
เอาว่าให้ดีว่า
ความยินดีสู่มาตั้งนานจ้าชีวิตลูกชาวนา ช่วงลูกเรียนได้จบป.ตรีป.โทก็ดีใจน้ำจ้า ความภูมิใจของพ่อของแม่จ้า นี่หลานสาวของ แม่โมเม่เองจ้านี่จิรพรจบปริญญาโทจ้า เรียนคณะมนุษยศาสตร์จ้า
หนูทายเป็นขอบคุณนะตรง
เป็นครอบครัวของน้องนุ่นจ้ะ นางสาวสุภานันท์สำเภาทองจ้ะ พี่ๆน้องๆเด้อผู้ใด โอ้ FC เฮาแม่นั่นคือว่าถามมาเลยว่า <laughs> โอ้พี่อิมมาแล้วตัวนี้ จ้า พี่สาวพี่บอล นี่เด้อุ้มอิม การน้อง การเพื่อนๆก็มาแสดงความยินดีน้ำจ้านี่ ก็เจ้าใบปริญญา ตรีจ้านี่คณะมนุษยศาสตร์จ้า นี่คณะอหย่างตะนิติศาสตร์มนุษยศาสตร์
วิทยาศาสตร์
โอ้วิทยาศาสตร์จ้าขอโทษขอโทษ คณะวิทยาศาสตร์ จะเข้าหมายถึงหยังดอกจ้าบ่ฮู้คือกัน เพราะแม่เป็นลูกชาวนาเลยบ่ค่อยฮู้จ้า แค่ส่งลูกๆได้รับปริญญาตรีก็ดีใจหลายแล้ว ความภูมิใจของพ่อแม่ อาชีพทำนา ที่ส่งลูกๆเรียน ได้จบป.ตรี นี่ก็อีกหลานๆนี่ปีหน้าเพิ่นก็สิได้รับปริญญาอีกก็สิได้มาอีกจ้า สาวๆนี่
คนมันแน่
สาวๆสวยๆนี่เขาสิได้ปีหน้าสิได้มารับอีกจ้าอยู่ม.สารคาม กับเพื่อนๆลูกบ้านนอกจ้านี่ มีความภูมิใจจ้ายายๆแก่ๆเพิ่นก็มาเด้อจ้านี่เพิ่นดีใจหลายที่เพิ่นส่งหลานเรียนได้จบปริญญาตรี มีความสุขหลายจ้า ถึงว่าสิลำบากยากปานใดเราก็มาเด้ เพื่อนๆเข้ามาแสดงความยินดี <laughs> สายนี่เนี่ยมั่งใส่นี่ลูกสาวพ่อคุณตีนี่ฮะลูกสาวพ่อคุณตีนี่โอ้ผู้ละโตโตโต
แม่พังโมเม่เด้อค่ะ
สวัสดีจ้า
ลูกสาวเพิ่นถือกันบ่ได้เลยค่ะถือกล้องบ่ได้ตื่นเต้น
สุเพิ่นหยาดกล่องแมันบ่
สวยแต่น้ำรูปค่ะแต่ตัวจริงยานแห้งค่ะ
เดี๋ยวต้องไปอยู่กันธรรมดาเนาะ
นี่จ้านี่เป็นลูกสาวของพ่อคุณจ้าพ่อคุณโมมี่
แต่ละ
เพิ่นได้เฮ็ดงานแล้วจ้าเด้เพิ่นจบคณะพยาบาลศาสตร์
บรรยากาศ แข็งแรงเด้อค่ะเขียน
เรียนจบมาแล้วจ้านี่
แม่นางเด้อค่ะ
พี่น้องคนมารับปริญญาหลายหลาย โอ้ถามยังไงก่อนหน้านี่ โอ้ยาย มีความสุขเนาะเดี๋ยวมารับหลานรับปริญญาอยู่ไสละแม่ โอ้อยู่ศรีสะเกษอยู่ไกลตัวละเนาะ <laughs> หนูก็อยู่ไกลคือกันจ้า ขนาดเราลำบากบ่ได้แล้วก็ดันดุนมาจ้ะ มาแต่เช้าบ่ได้ละแม่ มาแต่เช้าบ่ออกจากบ้านโอ้มาแต่เช้า
แต่เช้า ออกแต่6 โมง
ออกแต่6 โมงฮอดพี่จะมาจากโมงจ้า
อ๋อสิเกือบว่าท่านเขา
โอ้เกือบบ่ทันเขา
จ้า
โอ้มาจ้า ดีใจหลายเนาะจ้าชีวิตลูกชาวนาได้ส่งลูกส่งหลานเรียนจบปริญญาเนาะแม่
แต่ลูกแม่ก็สิ
โอ้
ทำงานราชการบ่ได้สิ
โอ้ดีใจนำเนาะจ้า
หลาน ลูกหลาน
จ้าดีใจหลายๆเด้อนะแม่ ส่งลูกส่งหลานเรียนจบชีวิตลูกชาวนาเฮา ความลำบาก
เฮาลำบากลำบน
จ้า
จบให้มันก็ดี
แม่นจบให้ก็ดีใจแล้วจ้า
1 2 3อีกรูปนะจ๊ะ เอาหัวชนเลยหัวชน
ยัดเสียงได้ไหม
ตอนมานั่งคนเดียวตอนกลับก็นั่งสอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมืองไทยไทยปอโทกับปอตีก่อนนี่
โอ้ยเอ้า หนึ่ง
ตีคุณครูจิรพรบ่โอ้
ถ่ายด้วย
กับพยาบาลสุภานันท์
หนึ่งสอง
เจ้าอะ โอ้สวัสดีจ้า มาหอดดนละตี ถึงมาถึง โอ้
อันนี้ไล่สุดบ่นี่
บ่ได้ไล่สดตัวน่ะถ่ายคลิปเออถ่ายวิดีโอเอาใกล้สิได้สดเด้อ น้องสมัยก็มารับปริญญานำตัวนี่นี่หน่อยนี่บ่ฮอดเลยตัวนี้ ใจเอาคักเลย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe พังโมเม่ด้วยจ้า FC แม็กซี่ ขอขอบคุณสวัสดีจ้า
คอยแท้สิได้ยินบ่